สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเจอกับเปียวอีกแล้วเด้อจ้า ตอนนี้กะอ่าเวลาสามทุ่มแล้วนะจ๊ะเนาะ เปียวกะเริ่มสิง่วงแล้วละแต่ว่าก็ออกอยากออกมาเฮ็ดคลิป <laughs> อยากหัว อัน ที่ว่าสู่ฟังจ้ะอันที่เปียวลงไปนั่นจ้ะเป็นสปาเกตตี้น้ำขนมเส้นแล้วก็ตำปลาแซลมอนใส่จ้ะ อันม่วนดีจ้ะ <laughs> เดี๋ยวคนที่มาตอบถือคนแรกก็เป็นคุณอันแล้วไปกับเขาไปซ่อง คลิปให้เป็นค่าตอบแทน ยาวไปเลยนะจ๊ะเด้อเล่นเกมสนุกดีเดี๋ยวเมื่อหลังไปมาเฮ็ดอีกมัน มันเฮ็ดช่องนะจ๊ะมันก็เฮ็ดอีหยังเดิมๆมันก็หนาเบื่อเนาะจ๊ะเนาะเปียวก็ได้อยากออกมาเฮ็ดอีหยังตลกตลกของเปียวไปละเปียวเป็นคนแบบนี้แหละจ้ะอัน ลังเทียมีอีหยังในตู้หรือว่ามีอีหยังเป็นนึกอยากกินอีหยัง พอพอพอบ้านแล้วซื้อปลาแซลมอนมาให้อัน เครื่องตัวที่เปียวเฮ็ด อันเป็นทอดแล้วก็ราดซอสพริกเนาะจ้ะเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเปียวก็ เอามาเฮ็ดเป็นผัดพริกแกงแล้วก็ใส่พวกถั่วพวกอะไรสักอย่างของเปียวที่เปียวเฮ็ดลงไปเป็นคลิปแล้วก็เหลืออีกส่วนหนึ่งเปียวก็เอามาเฮ็ด ตำตำตำเนาะจ้ะทอดเสร็จแล้วเปียวก็ตำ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 ใส่กับน้ำขนมเส้นแล้ววันนี้พอดีไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อบ้านเมื่อวานเส้นมันเหลือ เปียวก็เลยเอามาเฮ็ดกินเปียวเฮ็ดกินเรื่อยเปียวว่ามันมันแซ่บดีเวลาเปียวห่อสปาเกตตี้ ห่อนึงอะจ้ะเวลาเปียวเฮ็ดให้ พ่อบ้านเสร็จแล้วเปียวก็จะ คือเปียวบ่อยากให้มันเหลือแห้งอะจ้ะเปียวก็มาดัดแปลงเป็นอาหารตัวเองบางทีเปียวก็ผัดเส้นแบบเหมือนผัดขี้เมาแล้วก็เฮ็ดหยังมั่วๆไปอะจ้ะ คืออยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะมัน มันมีหยังเปียวก็มาดัดแปลงกินเอาเฮ็ดเอาก็แซ่บเฮาคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะกลับบ้านเฮาจังกินของแซ่บๆของเจ้าของ มื้อนี้เปียวก็สิมาเล่าให้ฟังว่าเปียวเฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ก็ เฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดงาน มื้ออื่นนี่ก็สิเป็นมื้อสุดท้ายแล้วล่ะแต่ว่าเพราะว่ามันจะเป็นเทศกาลกินไข่อะจ้ะมื้อนี้เปียวก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานเสร็จตอนเที่ยงเปียวก็ ไปกินกับข้าวร้านชูชิกับพ่อใหญ่ก็ไปกินพวก พ่อใหญ่เรากินอาหารมังสวิรัติของเราตามเดิมกับเต้าหู้แล้วก็อีหยังจังซี่นะจ๊ะแต่ว่าเปลี่ยนร้านไปจังซี่นะจ๊ะ ร้านนี้สิอยู่ทั้งแม่น้ำร้านนี้จะอร่อยแน่แต่ว่าหลังๆมานี่ก็บ่ค่อยได้เข้าร้านอาหารโดนๆสิไปเที่ยจ้ะ มื้อนี้เปียวก็เลยไปกินนะชูชิกันเป็นอาหารเที่ยงนะจ๊ะเนาะหลังจากนั้นพวกเปียวก็ ความรู้มีความรู้เล็กน้อยมาฝาก
ไปเบิ่งร้าน
อยู่นี่จ้ะเขาจะให้ยืมแผ่นอันนี้มาเดี๋ยวไปจะมาเนี่ยจ้ะ เขาให้ยืมแผ่นอันนี้มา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 ตรวจสอบเบิ่งว่าเฮามักอันใดสีใดไปยืมมาทั้งหมดสี่แผ่น ข้างหลังมันก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ เขาเอิ้นว่าแผ่นอหย่างแผ่นปาเก้บ่เปียวก็บ่รู้คือกันมันเป็นพื้นนะจ๊ะ นั่นแหละเปียวก็เล่นพวกเปียวก็เล่นไปยืมมาเมื่อนี้นะจ๊ะตอนอาหารเที่ยง พ่อใหญ่เลือกแผ่นแบบนี้มาจ้ะ เนี่ยจ้ะ <laughs> เห็นบ่จ้ะเห็นชัดบ่ <laughs> นั่นแหละค่ะเดี๋ยวก็มาให้เบิ่งเป็นความรู้จ้ะเออเล็กๆน้อยๆเนาะจักใครอยากรู้แน่บ่ล่ะ อัน เปียวบ่รู้ดอกว่าบ้านเฮาเขาเฮ็ดกันจังไดอยู่นี่คล้ายๆว่าเฮาสามารถยืมมาจ้ะพี่น้องเฮายืมมายืมมาเบิ่งมาเบิ่งว่าถ้ามันถูกแสงไฟบ้านเฮาแล้วมาลงพื้นมันจะเป็นแบบใด เปียวยืมมาทั้งหมดสี่แผ่นเขาบอกว่า ถ้ายืมจะยืมไปหลายถ้ายืมไปหลายเขาจะตัดสินใจยากเลือกยากเขาว่านะเปียวเปียวคิดว่าสี่แผ่นกันแล้วพอดีเขาเลยบอกว่าใช่ถูกต้องมาวันสี่แผ่นมามาดูว่าเราชอบไหมไม่ชอบเอาไปเปลี่ยนคืนแล้วก็เอายางใหม่มา ก็คือจังแว่นตาจ้ะ ตอนที่เปียวจะตัดแว่นตาเนาะมันเป็นอย่างที่แบบว่าอันนี้คลิปนี้เป็นมาบอกอย่างไปเรื่อยเนาะจ้ะเนาะความรู้เล็กๆน้อยๆในประเทศนี้เขาเป็นกันยังไง ก็แค่มาอยากแชร์ประสบการณ์อย่างนั้นสิจ้ะอยากเฮ็ดอยากเว้าเนาะ แว่นตาก่อนที่เราจะตัดแว่นเปียวก็เอาไปเอาแว่นมาทั้งหมด หกแบบ เปียวก็มาใส่เบิ่งตาเจ้าของใส่เบิ่งหน้าเจ้าของ ว่าอันใดเหมาะกับเฮาพี่น้องจ๋า อันกว่าสิเลือกได้เปียวไปเปลี่ยนสองรอบ <laughs> เปียวมักแว่นตาใหญ่จ้ะแต่ว่าเปียวมักตรงช่วงนี้ใหญ่เพราะว่าเวลาเขาแนมข้างเขาสิแนมเห็นแล้วเป็นคนหน้ากว้างหน้าใหญ่จ้ะเปียวก็อยากให้แว่นตาที่ใส่แล้วให้หน้ามันน้อยแน่ให้มันดูดีแน่จังซี่นะจ๊ะกรามมันใหญ่เนาะ บัดที่ตานี่อยู่นี้เขาผัดเขาผัดว่ามันใหญ่เกินหน่วยตาเฮา เธออยากใส่หนักคักแท้เพราะว่ามันจะมีปัญหาตรงข้างหลังหูจ้ะแล้วมันจะเฮ็ดให้เฮาปวดหัว อันน่ะจากสุขแพทย์ที่เขาเอิ้นนั่นล่ะเพิ่นก็เลยแนะนำว่าคือบ่เอาให้มันพอดี แต่ว่าเปรียวมักอันใหญ่เพิ่นก็เลยตามใจเพราะว่าเออจังใดกันนี่แล้ว พี่น้องอยู่นี่แว่นตาแพงแพงบ่อยากสิพาสิแม่นแพงคักแค่พอขาแว่นขาแว่นน่ะบ่ซ้ำใดดอกขาแว่นหลักหลักพันสองพันอะสองพันสามพันลดราคาก็ครึ่งนึง แต่ว่าอันเลนส์นี่พี่น้องขนาดเลนส์แค่กันแสงซื่อๆนะ แพงคักเจ้าอย่างคือแพงคักแพงแน่แต่เอาภาษีอะ แต่ว่าก็อยากได้แบบที่ว่าเป็นแว่นตาที่มันเป็นแบบกันแสงคอมพิวเตอร์กันแสงอันนี้นะมันมันบ่มีจ้ะอยู่นี่ต้องไปตัดอยู่เมืองไทยพุ่นล่ะเอาล่ะจ้ะเพิ่นก็มาเว้าเม้ามอยไปทั่วทิศทั่วแดนเนาะจ้ะเนาะอย่าว่าเปรี้ยวเด้อเพิ่นก็ อ้วน เปรี้ยวสั่งเพิ่นไว้ว่าเวลาฉันเฮ็ดวิดีโอนั่นน่ะอย่าสิไออย่าสิย่างเสียงดังอย่าสิล้างถ้วยอย่าสิกับข้าวเสียงดังหลายไปวางสิ วางหันตอนที่เปรี้ยวย่างไปหยิบแผ่นที่รักข่อยไอได้ไปเปรี้ยวบอกว่าเออไอทำไมบ่ไอบ่ไอเด้เพราะนี่เริ่มไออีกแล้ว เปรี้ยวก็เลยเอิ้นเอิ้นชื่อเพิ่นเพิ่นเลยบอกว่าข่อยก็สิตายพอดีแล้วบ่ให้ข่อยไอ <laughs> พี่น้องจ๋าคู่ข่อยโอ้พ่อเด็กหัวเด็กม่วนเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะจ้ะ ก่อนสิออกก่อนสิไปสิบอกสู่ฟังว่าพี่น้อง เฮ็ดน้ำแซ่บๆให้ฉันกินดู น้ำอีหยังไปว่าสิ ยามมื้อแลงเพิ่นสิมากินน้ำหวานอีหยังของเพิ่นน้ำปั่นมันร้อนอะจ้ะช่วงนี้มันเริ่มร้อนสำหรับเพิ่นน่ะแต่เปรี้ยวก็ <laughs> เปรี้ยวว่ามันพอดีอยู่อากาศช่วงนี้ อัน น้ำหวานของคนไทยน่ะแหมเฮ็ดมาด้วย น้ำอัน น้ำนมเย็นน่ะแหมพี่น้องแล้วก็ปั่นน่ะแหม โอ้ย อยากกินคิดอยากกินของคนไทยหุ่นเนี่ยโอ้เปียวก็เฮ็ดให้นั่นล่ะจ้ะ นั่นแหละครอบครัวเปียวก็เป็นจังซี่แหละจ้ะอยู่กันสองเฒ่าเนาะก็พอได้เฮ็ดอีหยังได้ม่วนได้หัวไป เปียวก็หาน้อยมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะจ้ะเนาะก็บ่รู้สิเฮ็ดวิดีโออีหยัง เพราะว่าถ้าสิเฮ็ดเกี่ยวกับอันมีประโยชน์มีสาระแน่ หัวสมองก็คือสิบ่สั่งงานจ้ะไปเฮ็ดงานมามื้อนี้หมดมื้อ เปียวก็ยังมีแต่สิอยากหลับมื้อมื้อวานไปเฮ็ดวิดีโอไว้แล้วแต่ว่ามันบ่กล้าปล่อยอะจ้ะมันต้องมานั่งนั่งเบิ่งกว่าสิออกไปกว่าสิตัดปล่อยออกไปมันต้องดูสุภาพแน่เปียวเว้าทั่วทีปอะจ้ะ แล้วก็มื้อก่อนไปเฮ็ดวิดีโออย่างยาวตัดเรียบร้อยใส่แท็กหนังสืออิหยังเรียบร้อย สิบนาทีเปียวเว้าทุกอย่างเลย พี่น้องจ้าจะเฮ็ดจังได๋ไปกดลบถิ่มหมดเปียวสู้ให้เจ้าของว่าซั่นลบอย่างเดียวบ่พอเด้พี่น้องไปไปลบในถังขยะอีกถิ่มอีกเห็นไหมจังได๋ยังเป็นคนแนวนั้นเฒ่ามาแล้วเป็นไปทั่วทีป กดอีหยังเฮ็ดอีหยังกับมือไม้สั่นเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกพิมพ์คำภาษาไทยไปยังพิมพ์บ่ถูกก็เป็นหนักเป็นหลายคักซุมื้อนี้ อย่าวางซั่นสิเถาะ โรคมันเฮ็ดให้เป็นพี่น้อง <laughs> โรคเปรี้ยวมันเฮ็ดให้เป็นตั้งแต่เปรี้ยวป่วยไปเป็นแนวนี้ล่ะ นั่นล่ะจ้ะก็บ่อยากเว้าหยังให้มันเยอะแยะเนาะจ้ะเนาะก็คิดฮอดเด้อจ้ะก็เลยออกมาเฮ็ดคลิป นั่นล่ะจ้ะจังใดเปียวก็จะไปตอบคอมเมนต์แล้วก็ดูข้อความให้เพื่อนๆเด้อจ้ะเด้อมันใช้เวลาแน่เพราะว่าเปียวไปให้ผู้ใดใส่ไปไปเบิ่งข้างหลัง แล้วเปียวไปให้เต็มอะจ้ะโดยเฉพาะของคนที่มีพีโคเด้อเปียวก็เฮ็ดให้เต็มที่แล้วที่เปียวเฮ็ดได้นะจ้ะเนาะเฮาเข้ามาในวงการนี้แล้วมันต้องเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วก็เปียวก็เฮ็ดพยายามเฮ็ดให้เต็มที่แล้วกันนะคะเด้อจังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องเปียวแหน่เด้อจ้ะน้องเปียวก็ บ่ได้เก่งอีหยังดอกเวลาก็มีเล็กน้อย ก็ถ้าได้พร้อมมากปานใดแต่ก็จะพยายามเฮ็ดให้เต็มที่เด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาประจำสม่ำเสมอและติดตามเปียว ทุกๆกำลังใจเลยเป้าหมายเปียวมันเกินเกินมามากเลยเนี่ยค่ะภายในห้าหกเดือนมีผู้ติดตามเจ็ดร้อยนี่กว่านี่สำหรับเปียวเปียวคิดว่ามันมากสำหรับเปียวแล้วเปียวก็ขอบคุณหลายๆจ้ะจังใดกะ สู้ๆแล้วค่ะเป็นกำลังใจให้กันเนาะบายนอนหลับฝันดีเด้อจ้าสวัสดีจ้า